สวัสดีครับ อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Siren Head เปรตหัวลำโพงนะครับ Siren Head นะครับ มีรูปร่างลักษณะนะครับ ตัวสูงยาวเหมือนเปรตในไทยเรานะครับ แต่มีหัวเป็นลำโพง แล้วก็มีเสียงเป็นลำโพงนะครับ เหมือนเสียงอารมณ์ประมาณว่าเป็นเสียงประกาศว่ามีสงคราม เป็นเสียงลำโพงที่มันดัง และวันนี้ผมรวบรวม สาม คลิปดังนะครับ ที่เขาคาดว่าถ่ายติด Siren Head เจอเจ้า Siren Head นะครับ ในวิดีโอที่ผมตัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ มีทั้งหมด สาม คลิปด้วยกันนะฮะ และคุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นการตัดต่อ หรือว่ามันเป็นของจริงนะฮะ ก็สามารถเม้นบอกผมได้ข้างล่างนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม คลิปที่หนึ่งนะครับ เป็นคลิปของชายคนหนึ่งนะฮะ ที่ได้ยินเสียงแปลกประหลาดออกมาจากนอกบ้าน และเขาก็เอาคลิปมาถ่ายนะครับ แล้วก็พบว่าเป็น Siren Head ยืนอยู่ตรงข้ามบ้านเขานะครับ อันดับที่สองนะครับ เป็นชายคนหนึ่งนะครับ เขาเดินอยู่หลังบ้านของเขานะฮะ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดนะครับ และเขาก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอนะฮะ และเขาก็ได้พบเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่มีรูปร่างเหมือน Siren Head ครับ อยู่ข้างหลังเขาครับ เป็นยังไงไปดูกันครับ ที่สามนะครับ เป็นชายคนหนึ่งนะครับ เขาได้สำรวจป่าเก่าๆที่หนึ่งนะครับ แล้วมีเหมือนพื้นที่บ้านรกร้างนะฮะ แล้วนี่ครับ เขาก็หันไปเห็นเหมือน Siren Head ยืนอยู่ครับ และก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากตัวเขาครับ ทำให้กล้องที่เขาอัดนั้นเกิดภาพเบลอและแตกนะครับ แล้วก็ตัดไปนะครับ ก็ยังมีต่อนะครับ คือเจ้า Siren Head เดินมาตามนะฮะ ก็เป็นแต่ตำนานหนึ่งนะฮะ ที่ฝรั่งเขาเชื่อว่ามันมีอยู่จริงนะครับ นี่นะครับ ช่องนั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องนั่งเล่าเรื่องเลยนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ